สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับพบกับสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา รายการเพื่อการพยากรณ์อากาศและสิ่งแวดล้อมของคุณกับผมแซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณ เดือนนี้พฤษภาคมแล้วมาดูกันว่าลักษณะอากาศตลอดทั้งเดือนของคุณผู้ชมนั้นเป็นอย่างไร พฤษภาคมเป็นเดือนที่จะมีการเปลี่ยนผ่านจากฤดูร้อนไปสู่ฤดูฝนระยะสองสัปดาห์จากนี้จึงมีอากาศแปรปรวนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนอบอ้าวฝนไทยตอนบนครึ่งแรกอยู่ในเกณฑ์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดน่าจะไม่เกิน สี่สิบ องศา พอสัปดาห์ที่สามน่าจับตานะครับลมที่พัดปกคลุมจะเปลี่ยนเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ชัดเจนขึ้นเพื่อให้สัปดาห์ที่สี่ไทยจะเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการได้ช่วงครึ่งหลังเนี่ยครับทุกภาคไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และตกหนักมากขึ้นในภาคตะวันออกส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันจะเจอฝน หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และตกหนักถึงหนักมากในบางวันคลื่นก็จะสูง สองถึงสาม เมตรในบางช่วงสำหรับช่วงต้นเดือนเราอาจต้องระวังการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลอันดามันอาจทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนทำซีกตะวันตกตั้งแต่เหนือจดใต้มีฝนตกหนักขั้นน้ำท่วมน้ำหลากได้และแม้เดือนนี้จะมีฝนดีขึ้นแต่ก็ยังตกไม่ต่อเนื่องดีนักนะครับเกษตรกรจึงต้องระวังเรื่องน้ำกันต่อด้วยคุณผู้ชมยังสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้อีกนะครับใน YouTube และ Facebook ที่เห็นอยู่นี้และนี่คือสถานีรักโลกสามร้อยสิบองศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว